แล้ว เนี่ยเอาอ่ะอันนี้เป็นเพื่อน <laughs> ไงเอามาด้วย เอาฝั่งนู้น ไง เห็นไฟแต่ไกล เลย งานนั้นลง
เออไปใกล้ กำลังลงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไง เห็นไง คืนนี้ ไง
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ได้ตรงนี้ยืนตรงนี้ได้นะ
อืม โอ้วันนี้เห็นไฟวาร์ปห้าดาวชัดมากเลย
ไม่ใช่ยืนตรงนี้ดิยืนตรงนี้ อ่ายืนตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
อันนี้เหมือนสปินเนอร์หรือไฟสามดาว
ถ่ายเห็นปะ
ฮะ
ถ่ายเห็นไหม
เห็น จะลองดูเสียงเครื่องกันอันนี้มันจะพูดหรือเปล่า อ๋อมัน <laughs> ลืมปิด
ตอนนี้ชีต้า stop อยู่ปะ
เปล่าไม่ได้ครับ ไฟชัดเจนมาก มาแล้วเอา คิว เอส วาย แล้วไงทำแบบ Express ไฟดับพอดีเลยไม่ได้กดเลย โอ้รอเป็นคิวยาวเลย แต่เราเป็นคิวยาวเลย ขึ้นหมดแล้ว